สวัสดีค่ะ เมื่อนี้แม่สิพาทุกคนมาเก็บฝรั่งกิมจูกันนะคะพี่น้อง แล้วก็จะมาพูดถึงเรื่อง ผู้ใดอยากมีสวนฝรั่งเป็นของตัวเอง แต่ว่าต้นทุนน้อยนะคะ เมื่อนี้เมย์ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ว่าผู้ใดอยากมีนะคะ อยากเริ่มต้นแบบใด ก็คือว่าทางสวนของเขาจะเลือกเป็นการใส่กิ่งพันธุ์โดยการที่เขาเอากิ่งพันธุ์นะคะ จะเป็นกิ่งตอนที่เขาเลือกซื้อเลือกสั่งมาจากในเพจในกลุ่มนะคะ พี่น้อง ผู้ใดที่บ่มีเงินบ่มีต้นทุนหลายเนาะค่ะ
มาดูลูกนี้
บ่มีต้นทุนหลาย โอ้ลูกนี้สวย บ่มีต้นทุนหลายซื้อกิ่งพันธุ์ที่เขาพร้อมปลูกอ่ะ40-50 บาทนะคะ หรือบางสวนก็คือจะเป็น60เลยเนาะค่ะ แนะนำนะคะพี่น้อง จากที่เมย์ปลูกมานะคะ แปลงนี้จะเป็นแปลงที่2เมย์ใส่วิธีการปลูกจากกิ่งตอนนะคะ กิ่งตอนละ13 บาทนะคะ พี่น้องย้ำว่า13 บาทนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาสั่งในจำนวนที่เยอะ200ถึง300ขึ้นไปจำนวนราคาของราคากิ่งตอนก็จะลดลงนะคะ แปลงแรกที่เมย์ปลูก25 ต้นนะคะ เมย์ซื้อมาในราคากิ่งละ13 บาท แล้วเขาก็มาทำการชำลงถุงนะคะ พี่น้องประมาณเดือนหนึ่งเพื่อที่จะให้รากเขาเดินเต็มที่ หลังจากนั้นก็จะเอามาลงแปลงนะคะ ซึ่งแปลงนี้ก็จะเป็นแปลงที่2ที่เขาทำการปลูกจากกิ่งต้อนเนาะค่ะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ จนว่าเขาได้เก็บผลผลิตแล้ว นะคะ ตอนนี้ก็คือ ล็อตที่4ที่5แล้วนะคะ
แค่นี้ความอดทนครับ
ใช่เขาต้องมีการอดทนรอเพราะว่าการที่เขา ปลูกจากกิ่งตอนน้อยๆแบบนั้นก็คือการเจริญเติบโตเขาอาจจะ ช้ากว่าที่เขาซื้อจากร้านนะคะ ที่เขาแบบพร้อมปลูกเลยนะคะเขาก็ต้องมารอเดือนหนึ่งสำหรับการ ซ้ำกิ่งนะคะ กิ่งที่เขาติดแล้วเอามาปลูกก็อาจจะเล็กแล้วก็โตช้า กว่าโอเค อันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะพี่น้องจนว่าได้ขายแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นผลงานจาก ที่เขา ปลูกจากกิ่งตอนนะคะพี่น้องแต่ว่าข้อเสียของเขาก็มีค่ะบ่แม่นว่าบ่มีเนาะข้อเสียของเขาก็คือว่า ถ้าสมมุติว่าเวลาเขาเอามาปลูกแล้วนะคะต้นมันน้อยอยู่ถ้าเขาน้ำเขาบ่สม่ำเสมอก็อาจจะมีการแห้งเหี่ยวแล้วก็ตายได้นะคะ ซึ่งในสวนของเขาก็ตายไปเกือบประมาณ50ต้นค่ะเพราะว่าช่วงนั้นก็คือว่า น้ำบาดาลเขา มีปัญหาเนาะค่ะเราก็บวกกับช่วงนั้นเขายังพอได้เดินระบบน้ำเนาะค่ะเอามาปลูกก็ยังพอได้มีระบบน้ำเนาะค่ะเขาก็เลยห่างหายจากการที่จะเอามาหดน้ำนะคะ แล้วก็มันก็ทนแล้งบ่ค่อยได้พร้อม เพราะว่าต้นมันน้อยนะคะพี่น้อง มันก็เลยตายไปหลายต้น แต่ว่าต้นที่เขาฮากดีสมบูรณ์เขาก็รอดมาได้นะคะ เขาก็ต้องยอมรับในตรงนี้ด้วย ข้อดีเขาอาจจะใช่ราคาถูกนะคะ แต่ว่าข้อดีก็มีค่ะ ข้อเสียก็มีคือกันนะคะ ก็ต้องยอมรับนะคะพี่น้อง ถ้าเทียบกับ เขาเลือกซื้อแบบต้นพร้อมปลูกก็ถือว่ายังคุ้มอยู่ค่ะ ยังคุ้มอยู่ เพราะว่าเขาได้มาราคาที่ถูกนะคะ นี่ก็จะเป็นการมาพูดถึงนะคะ ว่าผู้ใดอยากเริ่มต้น สามารถใช้วิธีนี้ได้ค่ะ เลือกซื้อกิ่งตอนที่ถูกนะคะ เดี๋ยวกะการดูแลรักษาก็ถือว่าบ่ได้ยุ่งยากปานใดนะคะ เพียงแค่เฮาห่อนะคะ ห่อให้ทัน ก็ดูแลเรื่องวัชพืชนะคะ ศัตรูพืช ก็ดูแลเรื่องแมงวันทองแค่นั้นเองค่ะ ตอนนี้ก็ไปขายได้หลายล็อตแล้วนะคะพี่น้อง นี่ แล้วก็ขายแต่ละรอบก็คือว่าขายบ่พอนะคะ ขายบ่พอเลยล่ะ ลูกค้าก็เขาก็มักรสชาติตั้งแต่แปลงเก่าที่เขาทดลองปลูกนะคะ อยู่ข้างบน นี่ก็จะเป็นแปลงที่สอง ขายดีนะคะ ราคาก็บ่ได้แพงพร้อม เพราะว่าเขาขายแค่กิโลละ 25 บาทนะคะ ขายตามบ้านนอกของเขาเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นในเมืองนั่นก็อาจจะบ่ได้ค่ะ 25 บาทเนี่ยอาจจะอยู่ที่ 30 ถึง 50 นะคะ บางหม่องอาจจะ 70 นะคะ ราคาของฝรั่งกิมจูเนาะ แต่ว่าเขาขายตามบ้านนอกค่ะ ขายแบบว่าอาศัยว่าให้ผู้เฒ่ากินนะคะ เขาก็ได้ยอมรับในราคานี้นะคะ นี่ค่ะ ผู้ใดที่อยากเริ่มต้นกะอย่างที่บอกนะคะ ทุกคนสามารถเริ่มต้นได้นะคะ มีพื้นที่เล็กๆนะคะ เริ่มจาก 10-20 ต้นก่อนก็ได้ค่ะ อาจจะรายได้อาจจะบ่ได้หรูหราต่อพืช คือจั่งพืชตัวอื่นนะคะ แต่ว่าก็สามารถที่จะทำเงินให้เราได้ทุกอาทิตย์ค่ะ เพราะว่าเราก็เก็บเว้นอาทิตย์อยู่แล้วนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราก็เก็บไปแล้วล็อตนึงนะคะ ขายได้นะคะ ประมาณ 500-600 นะคะ ซึ่งเป็นในช่วงอายุที่เขายังบ่ใหญ่ปานใดค่ะ ต่อไปเขาก็จะทำเงินให้เราเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าต้นเขายังน้อยนะคะ
คู่ตัวนี้เบิดเลย เหลือหน่วยเดียว
ถ้าสมมุติว่าต้นใหญ่ขึ้น ผลผลิตเยอะขึ้น เราก็จะได้จำนวนเงิน แล้วก็ได้กิโลที่หลาย เราก็จะได้เงินหลายค่ะ เพราะว่าต้นนี้ก็คือเขาต้นน้อยอยู่นะคะ ต่อไปอาทิตย์ละ 500 ก็จะกลายเป็นอาทิตย์ละ 5,000 นะคะ ซึ่ง ไร่หนึ่งนี่เป็นอีหยังที่กำลังพอดีสำหรับการที่เฮาเฮ็ดผู้เดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเฮาปลูกเกินนี่แล้วเฮาจะห่อบ่ทันเนาะค่ะพี่น้อง เพราะการที่เฮาห่อบ่ทันเฮาก็จะเกิดการจ้างงาน เพราะการจ้างงานเฮาก็ต้องมาหารค่าแรงอีก ไหนจะค่าถุงค่ากระดาษนะคะ ซึ่งทางที่ดีเฮาก็คือว่าเฮาเฮ็ดตามที่เฮาไหวนะคะ 1 ไร่กำลังพอดีสำหรับหนึ่งคนห่อนะคะ เฮาก็ทยอยห่อนะคะ ทยอยเก็บไปเรื่อยๆนะคะ นี่ ผู้ใดที่อยากเริ่มต้นอาชีพนี้ก็สามารถเริ่มต้นได้ค่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ยังบ่สายนะคะ เป็นฤดูกาลของหน้าฝนพร้อมนะคะ ปีที่แล้วเมย์ปลูกตอนประมาณเดือนมิถุนายนนะคะ ก็หน้าฝนคือกันนะคะ
แมง
นี่ ซึ่งปกติแปลงตรงนี้จะเป็นอ้อยนะคะ อ้อยเข้าโรงงานนี่เห็นบ่ นี่ก็ยังต้นตออยู่นะคะ อ้อยเข้าโรงงาน ซึ่งเฮาเปลี่ยนจากมาปลูกอันนี้เพื่อที่ว่าเฮาจะหารายได้ในช่วงที่เป็นรายได้ประจำเดือนเนาะค่ะ เป็นรายได้รายเดือน เพราะว่าอ้อยคั้นน้ำ แล้วก็อ้อยเข้าโรงงานนี่ก็จะเป็นโบนัสนะคะ เป็นโบนัสรายปีไปเลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้เงินเป็นปีนะคะ แต่ว่าหมากสีดาถ้าเฮาเฮ็ดได้ เฮาก็สิได้ทุกเดือนแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยเลือกที่จะเฮ็ดหมากสีดา แล้วก็สามารถ ถ้าเฮาดูแลรักษาก็สามารถให้ผลผลิตได้ประมาณ 7 ถึง 10 ปีนะคะ จากที่เมย์ไปศึกษามาเนาะ จากการที่เฮาดูแลบำรุงปรุงดินนะคะ แล้วก็มีการตัดแต่งกิ่งเรื่อยๆ เขาก็จะสามารถให้ผลผลิตเฮาได้นานนะคะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ เพื่อเป็นรายได้รายเดือนของเฮานะคะ นี่ รายได้รายปีเป็นโบนัสก็จะเป็นอ้อยโรงงานไปนะคะ เป็นอ้อยเป็นมัน แต่ว่าบักสีดาเฮาก็หาเป็นรายเดือนไปค่ะ นี่ จะเป็นบรรยากาศนะคะ ส่วนวิธีการดูแลก็ถือว่าบ่ได้ยุ่งยากปานใดเนาะค่ะ แค่ดูแลเรื่องการห่อให้ทันแค่นั้นเองนะคะ ฝรั่งกิมจูเป็นอย่างที่ดกมากนะคะ พี่น้องสังเกตเบิ่งเนาะค่ะนี่ ปกติถ้าเขายังต้นน้อยๆอยู่ที่ผ่านมาก็คือเมย์จะบ่ปล่อยให้เขาติดลูกเลยนะคะ จะพยายามเด็ดลูกถิ่มให้เบิดนะคะ เพื่อที่จะ เฮายังบ่ปล่อยเขานะคะ แต่พอผ่านมานะคะ ต้นเขาใหญ่ขึ้นนะคะ กิ่งก้านเขาเหนียว สามารถรองรับน้ำหนักของฝรั่งได้ เมย์ก็ปล่อยเขาเลยค่ะ ปล่อยให้เขาดกไปเลย เดี๋ยวเขาก็จะตามมาเอากระดาษมาห่อเรื่อยๆนะคะนี่ นี่ตอนนี้ก็อ้ายก็เก็บไปแล้วประมาณสองเข่งนี่เห็นนะคะ สองเข่ง
มันเคิ่งอยู่
สองเข่งนะคะพี่น้อง ยังบ่เคิ่งเลยนะคะ เหลืออีกเคิ่ง เกือบเคิ่งสวน ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมี่ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ พี่น้องฝากเพื่อกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปใหม่ๆสาระใหม่ๆจากทางช่องกันด้วยด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ